สวัสดีค่ะ ครูปูนะคะ แล้วก็ครูอิ๋วจากนุสราโยคะ วันนี้นะคะครูมีคลิปดีๆมาฝากพวกเรานะคะ ในท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อผ่อนคลายกล้ามเนื้อก่อนนอน สำหรับคนที่รู้สึกว่าทำงานมาเหนื่อยแล้ว อยากผ่อนคลายร่างกายไม่อยากจะฝึกหนัก ไม่อยากให้กล้ามเนื้อได้ใช้งานมากๆก็สามารถเปิดคลิปนี้แล้วฝึกก่อนนอนได้ อาจจะอาบน้ำแล้วอยู่บนที่นอนก็สามารถฝึกได้เช่นเดียวกัน
แล้วอย่างนี้ก่อนนอนถ้าเรายืดหนักๆมากมันจะทำให้เราตื่นตัวแล้วนอนไม่หลับไหมอะครู
อ๋อกลุ่มท่าอาสนะในท่าการยืดเหยียดผ่อนคลายก่อนนอนเนี่ยครูจะเลือกท่าที่ให้กล้ามเนื้อรู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องระบบการหมุนเวียนของเลือดนะคะ ก็เลยถ้าระบบการหมุนเวียนของเลือดของเราสมดุลดี ร่างกายของเราผ่อนคลายดีแล้ว ก็จะทำให้เราหลับสบายมากขึ้น
แล้วเอามาใช้ในตอนตื่นนอนได้ไหมครู
ตอนเช้าก็สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะลุกจากที่นอนเราจะรู้สึกว่านอนพลิกตะแคงตัวไปทางซ้ายหรือขวานานๆ หรือนอนอยู่ในท่าเดิมๆนานๆเนี่ยเราอาจจะรู้สึกเมื่อยล้ากล้ามเนื้อ ก่อนลุกจากที่นอนเราก็สามารถเปิดคลิปแล้วฝึกตามไปได้ ก็จะช่วยยืดเหยียดและทำให้ร่างกายของเราเกิดความยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะ ดำเนินชีวิตในชีวิตประจำวันของเราได้
โอเคเลยอย่างนี้ดีงามมาก
โอเคค่ะ อ่าทีนี้ถ้าสำหรับนะคะคนที่อยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าไม่มีอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่ควรใช้นะคะ support ของเราทุกๆครั้งก็คือบล็อก หรือว่าผ้าขนหนูผืนเล็กๆของเรา ทีนี้สำหรับคนที่ฝึกบนที่นอนนะคะ อาจจะใช้หมอนหรือว่าผ้าห่มก็ได้ ทีนี้ทำอย่างไรให้เรานั่งสมาธิ การนั่งสมาธิเพื่ออะไร เพื่อทำให้ร่างกายของเราผ่อนคลายขึ้น เพื่อทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในการนั่งสมาธิก็คือการนั่งแล้วทำยังไงให้เรารู้สึกสบาย ให้เราสังเกตร่างกายตัวเอง ถ้าเรานั่งแล้วหน้าขาของเราสะโพกของเราลาบชิดติดพื้นได้ โดยที่เราไม่รู้สึกว่าตึงข้อต่อสะโพก นั่นหมายถึงว่าเราสามารถนั่งได้แบบสบาย แต่ถ้าใครนะคะสังเกตตัวเองหัวเข่าของเรายกขึ้นสูงแบบนี้ แล้วรู้สึกตึงๆที่ข้อต่อสะโพกไปจนถึงหลังส่วนล่าง ให้เราใช้นะคะ ถ้ามีบล็อกให้ใช้บล็อกช่วย หรือถ้าไม่มีบล็อกให้เราใช้หมอนใบเล็กๆ หรือว่าผ้าห่มนะคะ ม้วนทับกันค่ะ แล้วนั่ง นั่งบนผ้าห่มหรือว่านั่งบนบล็อก แล้วปล่อยต้นขาทั้งสองข้าง ปล่อยหัวเข่าลงที่ด้านข้าง เราจะรู้สึกว่านั่งแล้วสบายมากขึ้น อ่าเมื่อรู้สึกว่าในท่านั่งของเรานั่งสบายขึ้นแล้ว ให้เราผ่อนคลายร่างกายค่ะ หงายฝ่ามือ ใครจะหงายหรือจะคว่ำก็ได้ แต่ขอให้ต้นแขนทั้งสองข้างปล่อยลงทิ้งลงไปนะคะ ให้รู้สึกว่าต้นแขนของเราไม่เกร็ง จากนั้นค่ะ ผ่อนคลายต้นคอให้รู้สึกสบาย น้ำหนักอยู่ที่ฐานแก้มก้นด้านหลังหรือสะโพกด้านหลัง อ่ะเมื่อพร้อมแล้วให้เราหลับตา ปิดเปลือกตาลงเบาๆ ผ่อนคลายร่างกายให้รู้สึกภายในทุกส่วน เบาสบาย ปล่อยความรู้สึก ปล่อยจิตของเราให้ว่าง หายใจเข้า ออกผ่อนคลาย สักห้าลมหายใจ ให้กล้ามเนื้อ หน้าท้องทรวงอก ยืดขยาย กล้ามเนื้อหน้าท้องทรวงอกยุบลง ไม่กลั้นลมหายใจ ปล่อยลมหายใจให้ลื่นไหล เมื่อกล้ามเนื้อผ่อนคลายเบาสบายดีแล้ว ลมหายใจแผ่วเบาลื่นไหล ให้เรามีสมาธิกลับมารับรู้ ขยับปลายนิ้วมือกำแบกำแบช้าๆค่ะ แล้วค่อยๆลืมตาขึ้น อ่าหลังจากที่เรานั่งสมาธินะคะให้ร่างกายเกิดความผ่อนคลายแล้วมีสมาธิมากขึ้นแล้ววันนี้นะคะครูจะให้พวกเรามาฝึกลมหายใจกันการฝึกลมหายใจหรือใน ภาษาของโยคะก็คือการฝึกปราณยามะ การฝึกปราณยามะมีหลายรูปแบบแต่วันนี้ครูจะเลือกการฝึกปราณยามะในรูปแบบง่ายๆที่ทุกคนสามารถฝึกได้ก็คือการฝึกอนุโลมะและวิโลมะการฝึกแบบนี้จะช่วยอะไรให้กับร่างกายมีประโยชน์อะไรบ้างการฝึกในรูปแบบอนุโลมะและวิโลมะนะคะจะช่วยทำให้ร่างกายภายในของเราเนี่ยเกิดความสมดุล เมื่อร่างกายภายในของเราเกิดความสมดุลแล้วจะทำให้ระบบภายในทุกส่วนของร่างกายทำงานดีขึ้นปอดของเราก็จะแข็งแรงขึ้นเวลาที่ปอดของเราแข็งแรงขึ้นก็จะทำให้เราสามารถหายใจได้ลึกได้ยาวและนานขึ้นด้วยค่ะ
ดีเลยครูช่วงนี้โควิดกำลังมาแรงในกระแสน่ากลัวมากถ้าเรามาฝึกปราณแล้วทำให้ปอดเราแข็งแรง
ค่ะ
ก็จะดีเลยนะครูเนอะ
ใช่ค่ะถ้าเราฝึกปราณยามะเป็นประจำนะคะก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อปอดของเราแข็งแรงได้เมื่อปอดของเราแข็งแรงแล้วเราก็จะสามารถสู้กับโรคภัยต่างๆได้โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เรามามาเรียนรู้กันนะคะว่าการฝึกอนุโลมะและวิโลมะต้องทำอย่างไรอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ
ขออนุญาตกลับไปที่เสือตัวเองค่ะ
โอเคค่ะพร้อมนะคะเราเริ่มจากการนั่งสุขอาสนะในท่าสุขอาสนะนั่งผ่อนคลายให้ร่างกายของเรารู้สึกสบายให้เราเอามือขวาของเราขึ้นมาค่ะแล้วเก็บนะคะนิ้วชี้กับนิ้วกลางเหลือนิ้วโป้งกับนิ้วนางนะคะเราจะใช้นิ้วโป้งของเราเนี่ยปิดที่ปีกจมูกด้านขวาแล้วใช้นิ้วนางปิดที่จมูกด้านซ้ายเราจะปิดสลับซ้ายขวาไปวันนี้ครูจะให้เราเริ่มง่ายๆนะคะจากลมหายใจเข้าออกที่เท่ากันนับที่สามแล้วออกสามไปเรื่อยๆช้าๆแต่ถ้าใครรู้สึกว่าลมหายใจไปได้ไม่เท่ากับครูก็ให้ไปปล่อยลมหายใจของตัวเองให้สบายๆเลยไม่ฝืนนะคะแล้วไม่กลั้นหายใจอ่ะเดี๋ยวเราพร้อมนะคะเริ่มเริ่มจากปิดจมูกข้างขวาค่ะ ใครจะหลับตานะคะเพื่อทำสมาธิหรือลืมตาก็ได้ อ่ะพร้อมเริ่มหลับตาลงช้าๆเบาๆปิดที่ปีกจมูกด้านขวาหายใจเข้าซ้าย สาม สอง หนึ่งปิดซ้ายออกขวา สาม สอง หนึ่งเข้าขวา สาม สอง หนึ่งปิดขวาออกซ้าย สาม สอง หนึ่งเข้าซ้าย สาม สอง หนึ่งปิดซ้ายออกขวา สาม สอง หนึ่งเข้าขวา สาม สอง หนึ่งปิดขวาออกซ้าย สาม สอง หนึ่งเข้าซ้าย สาม สอง หนึ่งปิดซ้ายออกขวา สาม สอง หนึ่งสุดท้ายเข้าขวา สาม สอง หนึ่งปิดขวาออกซ้าย สาม สอง และหนึ่ง รีเซ็ตลมหายใจ หายใจเข้าลึก ออกผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆค่ะเราจะรู้สึกนะคะโล่งที่จมูกทั้งสองข้างนะคะเป็นการทำความสะอาดช่องทางเดินหายใจให้เรารู้สึกหายใจโล่งและสบายขึ้นอ่ะจากนั้นนะคะเราเริ่มนะคะยืดเหยียดกล้ามเนื้อสบายๆกันก่อนเหยียดแขนตรงมาที่ด้านหน้าค่ะสอดสี่นิ้วประสานคว่ำฝ่ามือทั้งสองข้างลงค่ะให้ฝ่ามือของเราแตะที่ปลายคางนะคะหายใจเข้ายกศอกดันคางขึ้นสูง หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลังเหยียดแขนก้มเก็บคาง อีกสองรอบค่ะหายใจเข้าค่ะ ยกศอกขึ้นสูงดันคางขึ้นด้านบน หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลังก้มเก็บคาง หายใจเข้ารอบสุดท้ายยืดคางยาวๆสาม และหายใจออกเขม่าท้องโก่งหลังก้มเก็บคางชิดอก ผ่อนคลายบ่าไหล่ทั้งสองข้าง ไม่เกร็งต้นคอ และหายใจเข้าเหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะยืดลำตัวขึ้นค่ะ ลดมือขวาอยู่ที่ด้านข้างสะโพกขวาแขนซ้ายแตะที่ด้านหลังท้ายทอยหายใจเข้าลึกเรายืดลำตัวกันค่ะหายใจออกค่อยๆลดศอกขวาลงที่ด้านข้าง กดฝ่ามือด้านขวาอยู่ที่พื้นหายใจเข้าเหยียดแขนด้านขวาตรง ออกงอศอกขวา ค่อยๆยืดลำตัวฝั่งซ้ายรอบสุดท้ายหายใจเข้าดึงกลับ หายใจออกงอศอกขวา กดสะโพกด้านซ้ายเปิดศอกซ้ายขึ้นด้านบน พยายามอย่าคว่ำลำตัวมาที่ด้านหน้า สอง และหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะสลับข้างมือซ้ายอยู่ที่ด้านข้างสะโพกซ้ายมือขวาแตะที่ด้านหลังท้ายทอยหายใจเข้าลึก ออกลดศอกซ้าย เข้ากลับมา สองยืด เข้าดึงกลับ สามเท่าไหวค่อยๆงอศอกซ้ายลงที่พื้นลดสะโพกด้านขวากราวดิ้งที่พื้นไว้ เปิดศอกขวาขึ้นด้านบน หายใจไม่กลั้นนะคะ และหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา ออกผ่อนคลาย จากนั้นเหยียดขาตรงมาที่ด้านหน้าค่ะครูขอขยับนะคะไปที่ด้านหน้านะเหยียดขาตรงมาที่ด้านหน้า ให้เราวางฝ่ามือทั้งสองข้างไว้ที่ด้านข้างสะโพก ฝ่ามือกดที่พื้นค่ะแล้วยืดหลังให้ตรง หมุนหัวไหล่ไปที่ด้านหลัง อ่าเฟล็กปลายเท้านะคะปลายนิ้วเท้าชี้ขึ้นด้านบน สูดลมหายใจเข้าลึก กระดกปลายเท้าถ้าใครไหวลอยข้อเท้าทั้งสองข้างขึ้นมา หายใจออกค่ะยืดปลายเท้าไปที่ด้านหน้ายืดหลังเท้า หายใจเข้าค่ะกระดกปลายนิ้วเท้าขึ้น หายใจออกกดปลายเท้าลง รอบสุดท้ายหายใจเข้ากระดกปลายนิ้วเท้าขึ้นแล้วค้างไว้ ค้างเพื่อให้กล้ามเนื้อเกิดความยืดขยาย สามมือยังผลักพื้นค่ะยังนั่งตัวตรงหลังตรงอยู่ หายใจออกกดปลายนิ้วเท้าชี้ตรงไปที่ด้านหน้า สอง และหายใจเข้าผ่อนคลายค่ะหมุนข้อเท้าทั้งสองข้าง ไปทางซ้าย ไปทางขวาผ่อนคลาย จากนั้นให้เรางอเข่าขวานะคะเข้ามา ลดฝ่าเท้าด้านขวาเปิดเป็นครึ่งหนึ่งของท่าผีเสื้อให้ฝ่าเท้าด้านขวาของเราแตะที่ต้นขาด้านซ้ายมือทั้งสองข้างค่ะเหยียดตรงไปที่ด้านหน้าแต่ผ่อนคลายบ่าไหล่แล้วมองตรงไปที่ด้านหน้าพยายามยืดหลังให้ตรงไว้หายใจเข้าลึก หายใจออกลองหย่อนหน้าท้องไปแตะที่ต้นขาค่ะถ้าเรารู้สึกว่าหน้าท้องแตะที่ต้นขาแล้วตึงที่หลังล่างหลังล่างของเรายืดตึงเต็มที่แล้วไปต่อไม่ได้แล้วให้เราค้างอยู่ที่ตรงนี้แต่ถ้าใครรู้สึกยังไปต่อได้ให้เราค่อยๆใช้นะคะหน้าท้องลดหน้าท้องลงไปแตะที่ต้นขาเดินมือไปที่ด้านหน้า ช้าๆแบบผ่อนคลายปลายนิ้วเท้ายังชี้ขึ้นด้านบนอยู่ค่ะแล้วค้างไว้ หายใจเข้าลึก ออกผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาเหยียดแขนทั้งสองข้างออกที่ด้านข้างค่ะหายใจออกทวิตบิดจากเอวไปทางด้านขวา ลดมือซ้ายจับที่หัวเข่าขวา มือขวาแตะที่ด้านหลังท้ายทอยหายใจเข้าลึกๆบิดลำตัวค่ะบิดอกเปิดไหล่ขวา หายใจออกเอียงลำตัวไปทางด้านซ้าย อีกสองรอบนะคะหายใจเข้าดึงกลับมา หายใจออกสองยืด รอบสุดท้ายหายใจเข้าดึงกลับ หายใจออกสามค่ะยืดลำตัวด้านขวา สาม สอง ค่อยๆลดไหล่ซ้ายลงให้ต่ำและหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาคลายท่าค่ะมือขวาอยู่ที่ด้านหลังสะโพกขวาพร้อมนะคะกดหน้าแข้งด้านขวาให้แน่นหายใจเข้าดันสะโพกขึ้น หายใจออกวาดแขนซ้ายค่ะผ่านใบหน้าต้นแขนด้านซ้ายใกล้ใบหูพยายามผลักสะโพกไปที่ด้านหน้าตอนนี้ทุกคนจะรู้สึกตึงตั้งแต่สะโพกไปจนถึงปลายนิ้วมือด้านซ้ายถ้าใครไหวยังไปต่อได้ให้เราค่อยๆหมุนอกซ้ายค่ะขึ้นด้านบน แล้วมองที่มือ หายใจมีสมาธิค่ะอยู่กับลมหายใจ และหายใจเข้าลดสะโพกลง ออกผ่อนคลายอ่าเหยียดขาด้านขวากลับมาค่ะขยับสลับ ทีนี้สลับข้างค่ะฝ่าเท้าด้านซ้ายแตะที่ต้นขาด้านขวาขยับก้นนะคะให้เรานั่งให้เต็มสะโพกทั้งสองข้างมือทั้งสองข้างค่ะเหยียดตรงไปที่ด้านหน้าพยายามกระดกปลายนิ้วเท้าไว้หายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกลดหน้าท้องลงไปหาต้นขาค่อยๆเดินมือไปช้าๆไปพร้อมลมหายใจที่ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึก ออกผ่อนคลาย ลมหายใจรู้สึกแผ่วเบาสบาย ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายในขณะที่เราฝึก พยายามอย่ากลั้นหายใจนะคะ ยืดกล้ามเนื้อแผ่นหลัง ยืดกล้ามเนื้อแฮมสตริง หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาช้าๆกางแขนทั้งสองข้างออก บิดลำตัวไปทางด้านซ้ายบิดจากลำตัวค่ะแล้วบิดจากอกมือขวาอยู่ที่ด้านหลังสะโพกขวามือซ้ายแตะที่ด้านหลังท้ายทอยหายใจเข้าลึก หายใจออกลดหัวไหล่ขวา เข้ากลับมา สองยืด รอบสุดท้ายหายใจเข้ายกลำตัว หายใจออกเอียงลำตัวไปทางด้านขวา พยายามอย่าคว่ำหัวไหล่ซ้าย หายใจเข้าลึกๆออกยาว และหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาช้าๆค่ะคลายท่ามือซ้ายอยู่ที่ด้านหลังสะโพกซ้ายกดหน้าแข้งด้านซ้ายของตัวเองให้แน่นออกแรงจากสะโพกดันสะโพกขึ้นด้านบนหายใจเข้าดันสะโพกขึ้นรู้สึกตึงที่สีข้างด้านขวา หายใจออกค่อยๆหมุนอกขวาขึ้นด้านบนแล้วมองที่มือขวา เหยียดขาขวาให้ตรง หายใจเข้าลึก ออกผ่อนคลาย หายใจเข้าลดสะโพกลง หายใจออกคลายท่าค่ะ อ่าโอเคจากนั้นนะคะเราจะเปิดกล้ามเนื้อสะบักบ่าไหล่กันนิดนึงค่ะให้ทุกคนเดินมือไปที่ด้านหลัง อ่าทีนี้เอาเท่าที่ร่างกายตัวเองได้ความรู้สึกเราขณะที่เดินมือเหมือนเราจะนอนเอนตัวไปที่ด้านหลังค่อยๆเดินมือไปช้าๆ ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อรอบหัวไหล่กล้ามเนื้อสะบักรู้สึกตึงๆเดินได้เอาพอประมาณเอาเท่าที่ร่างกายเราไหว อ่าเมื่อเดินจนสุดแล้วตึงมากแล้วถ้าใครไหวค่ะขยับนิ้วก้อยแตะเจอกัน เรียบร้อยแล้วให้เราหมุนหัวไหล่ไปที่ด้านหลังแล้วดันอกไปที่ด้านหน้า แล้วค้างอยู่ตรงนี้นะคะยืดเหยียดกล้ามเนื้อสะบักค่ะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้ออกส่วนบน หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าลึก ออกยาว อีกหนึ่งลมหายใจลึกๆยาวๆ หายใจเข้าค่อยๆเดินมือกลับมาช้าๆยกลำตัวกลับขึ้นมา อาจากนั้นให้เรานอนลงนะคะที่เสื่อ หรือว่านอนลงบนที่นอนของเราก็ได้ นอนราบลงไปช้าๆ ผ่อนคลายร่างกายให้รู้สึกสบายงอเข่าขวาเข้าหาอกเอามือประสานที่หน้าแข้ง พยายามลดไหล่ทั้งสองข้างให้ชิดติดพื้นหายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆงอเข่าขวาเข้าหาอกค่ะโน้มหน้าแข้งด้านขวาชิดติดอก ท่านี้นะคะจะช่วยกดนวดอวัยวะภายในช่องท้องทำให้ระบบขับถ่ายของเรา ขับถ่ายได้ดีขึ้น มองตรงที่ด้านบนค่ะ และลองดูนะคะค่อยๆขยับมือทั้งสองข้างจับที่ฝ่าเท้าถ้าเราไม่ไหวรู้สึกว่าตึงที่แฮมสตริงมากแล้วให้เราหยุดที่ตรงนี้นะคะแต่ถ้าใครยังไปต่อได้ยังไม่ตึงให้เราหายใจเข้าลึกหายใจออกค่อยๆยืดฝ่าเท้าขึ้นด้านบนค่ะ ผ่อนคลายสะบักบ่าไหล่ให้รู้สึกสบายเหยียดขาตึงได้ให้เหยียดนะคะ หายใจเข้า พยายามลดหัวไหล่ให้ชิดติดพื้นไว้ และคลายมือซ้ายออกมือขวายังจับที่ขอบเท้าด้านขวาหายใจเข้าลึกยืดหายใจออกค่อยๆลดปลายเท้าลงที่ด้านข้าง ตึงข้อต่อสะโพกตึงที่แฮมสตริงพยายามกดหัวไหล่ด้านซ้ายชิดติดพื้นไว้แล้วมองตามไหล่ซ้าย หายใจเข้ากลับมา ออกผ่อนคลาย สลับข้างค่ะงอเข่าซ้ายชิดอกเอามือประสานที่หน้าแข้ง หายใจเข้าลึก หายใจออกโน้มหน้าแข้งซ้ายเข้าหาอก ยืดสลักเพชรนะคะคือเส้นใต้ก้นของเรา ยืดกล้ามเนื้อข้อต่อสะโพก จากนั้นขยับมือทั้งสองข้างค่ะจับที่ขอบเท้า ไม่ไหว ลอง ไม่ไหวงอหัวเข่าชิดติดอกไว้ค่ะถ้าไหวหายใจเข้าลึก ออกเหยียดขาซ้ายขึ้นด้านบน ค่อยๆลดหัวไหล่ทั้งสองข้าง อยู่กับลมหายใจมีสมาธิ อีกหนึ่งลมหายใจ หายใจเข้า ออกผ่อนคลาย คลายมือขวาด้านข้างลำตัวหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเปิดปลายเท้าด้านซ้ายออกที่ด้านข้าง พยายามกดสะโพกขวาลงชิดติดเสื่อหรือที่นอนไว้นะคะอย่าให้สะโพกขวาลอยตามมา จะรู้สึกตึงที่แฮมสตริงนะคะตึงที่เส้นใต้ก้น ตึงที่ข้อต่อสะโพก และหายใจเข้ากลับมาค่ะ หายใจออกผ่อนคลาย โอเคจากนั้นเรายืดลำตัวยืดข้อต่อสะโพกกันนิดหนึ่งขยับสะโพกไปทางด้านขวาค่ะเอาขาขวาขึ้นมาพันถ้าใครพันที่ปลายเท้าไม่ได้หรือที่น่องไม่ได้ให้เรานอนเหมือนไขว่ห้างนะคะ หายใจเข้าลึก ออกล้มเข่าไปทางซ้าย บางคนขณะที่ลดหัวเข่าชิดติดเสื่อนะคะหัวไหล่ด้านขวาอาจจะลอยตามมานั่นหมายถึงว่าความยืดหยุ่นของร่างกายของเรายังไม่พอให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเข่าของเราชิดติดพื้นแล้วหัวไหล่ลอยก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็จะได้ยืดกล้ามเนื้อลำตัวยืดกล้ามเนื้อสะโพก หายใจไว้ และกลับมาค่ะสลับข้าง ขยับสะโพกไปฝั่งซ้าย เอาขาซ้ายขึ้นมาพันที่ต้นขาขวา หายใจเข้า ออกล้มเข่าไปขวา บางคนถ้ามีความยืดหยุ่นสูงนะคะหัวเข่าสามารถชิดติดพื้นได้หัวไหล่สามารถชิดติดพื้นได้ก็ถือว่าดีมากเลยนะคะ นั่นหมายถึงว่าร่างกายของเรามีความยืดหยุ่นมากพอ และกลับมาตรงกลางค่ะทุกคน จากนั้นงอเข่าเข้าหาอกอีกหนึ่งครั้ง เอามือประสานที่หน้าแข้ง หายใจเข้ายกศีรษะขึ้นมา หายใจออกลดศีรษะลง กางแขนทั้งสองข้างค่ะ อยู่ที่ระดับหัวไหล่หนึ่งครั้ง พยายามลดสะโพกให้ชิดติดพื้น เข่าทั้งสองข้างยังชิดติดพื้น แล้วหมุนหัวเข่าค่ะ เป็นวงกลมกว้างๆ คลายกล้ามเนื้อสะโพก ไม่ยกก้นขึ้นสูง อ่า หมุนกลับไปทางด้านซ้ายโอเค จากนั้นค่ะ คลายค่ะ เหยียดขาไปที่ปลายเสื่อ คนที่ฝึกบนที่นอนนะคะ สามารถนอนหงายแล้วหลับไปได้เลยนะคะ กล้ามเนื้อเราผ่อนคลายแล้ว ทิ้งทุกส่วนของร่างกายค่ะ จมลงไปที่เสื่อ ใบหน้าผ่อนคลาย บ่าไหล่ทั้งสองข้างไม่ยก ไม่เกร็งทิ้งต้นแขน ทิ้งต้นขาและปลายเท้า ให้รู้สึกว่าตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าของเรา โล่ง เบา สบายจากนั้นให้เรารวบเท้าชิดติดกัน แล้วพลิกตะแคงตัวค่ะไปทางด้านขวาช้าๆค่อยๆลุกขึ้นนั่งค่ะ อ่า เมื่อเราฝึกยืดเหยียดกล้ามเนื้อร่างกายของเราผ่อนคลายเบาสบายดีแล้ว ขอให้ทุกคนนะคะ ฝึกตามคลิปนี้แล้วหลับสบายค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย นามัสเตค่ะ